มื้อเช้านี่เขาเจ้าฉีดยาเนี่ย ยาฆ่าหญ้า ฉีดยา ยาฆ่าอิหยังบุ เร่งกัน ยาเร่งฮอร์โมนบ่ คือยาฆ่าแมลง ข้างทางดินข่อย กลิ่นขิวๆ เลย แต่ได้กลิ่นอยู่นะ ข่อยลงมาแปรงฟันพอดี ได้กลิ่นอยู่ ก็เลยได้ฟ้าวย่างมัน อันตราย ยาบ่แม่นยาฮอร์โมนแน่นอนเลย ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าวัชพืช คือกินเนี่ยนี่วินตึมโลดนะ ตายเลย อีหลีเด้ กินมันยังฮากแตกฮากแตนนะ เห็นแต่อ่านเบิ่งหนังสือการ์ตูนมา ฉีดยาพวกเฮ็ดนำฮั้วนำสวนนะ ฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดยาฮอร์โมน มันมีแต่สารเคมีนะ ฉีดยาฆ่าแมลง ตาย ฮากแตกฮากแตนตายเลย แต่ขนาดใส่หน้ากาก หน้ากากยังตาย มันแฮง แดด ถืกแดดมันก็นี่แหละ 3-4 มื้อแล้วมันจั่งสิระเหยเลย กันนั่นนี่วัชพืช ตัวส่วนมันสิระเหย โดนเติบอยู่ คันเฮาเอามือไปจับสัมผัสนี่ ไหม้หมดแล้วมือ เปื่อยนะ เปื่อยคือโรคเอดส์ เดี๋ยวว่าไหม้เปื่อยเลย ย้านแต่ไก่ข่อยเด้ มันกระตากกระตากอยู่ ย้านมันตายห่า <laughs> โรคห่าชนิดหนึ่ง บัดนี้คนเอาไปต้มกินนี่ตายนำไก่นะ ต้องเอาน้ำไปหดมันเนาะ กลิ่นมันเกาะมันนะ มันลมพัดมา ไก่เนี่ย ย้านไก่เนี่ยตาย มันเกาะนำมัน เกาะนำขนมันเนี่ย บัดนี้คนเอาไปต้มกิน ตาย <laughs> ฮากแตกฮากแตนตายแน่นอนเลย อันตราย ถืกแดดมันก็เซาแล้ววะ เออ ถืกแดดมันก็เซาแล้ว โอ้ แฮงเลย แต่ใดก็บ่ไปใกล้ ย้าน <laughs> ยามันแฮง ยาเร่ง ยาเร่งฮอร์โมน ฉีดเข้าไปแล้ว ห้วย มื้ออื่นเช้านี่ ต้นบักใหญ่เลย ต้นบักใหญ่เลย งามเลยนะ สวยเลย คันบ่ใส่ยานี่มันก็บ่งาม ต้นก็ไม่โตนะ ผลผลิตก็บ่สวย แม่นบ่ ผลผลิตก็ไม่สวย ก็ลงมาแปรงฟันมามื้อเช้า ดึก แดด มื้อนี้ก็สิแดดคือเก่า แดดมืดมื้อคือเก่ามื้อ นอนเว็นนี่มื้อนี้ นอนเว็นคือเก่าเลย มื้อวานก็นอนเว็น จนฮอดบ่ายมื้อวาน นอนเสียบเลย พลิกไปพลิกมาอยู่ มันบ่ฮ้อนคือช่วงอันนั้นนะ นอนเสียบ ช่วงนี้มันนอนเสียบ บ่ทางนอน